สวัสดีค่ะ นายกอบจ.สุราษฎร์ธานี ใจป้ำควักเงินส่วนตัว 1 ล้านบาท ให้น้องเทนนิสฮีโร่ของบ้านเกิด นายกอบจ.สุราษฎร์ธานีใจป้ำควักเงินส่วนตัว 1 ล้านบาท ให้น้องเทนนิสฮีโร่ของบ้านเกิด เผยเตรียมให้นักกีฬาชาวสุราษฎร์ทุกคนที่คว้าเหรียญทองคนละ 1 ล้านบาทเช่นเดียวกันเมื่อเวลา 19:30 น.วันที่ 25 กรกฎาคม 2564 นายพงศักดิ์ จากแก้ว นายกอบจ.สุราษฎร์ธานี ประกาศเตรียมเงินส่วนตัวจำนวน 1 ล้านบาท เพื่อเตรียมมอบเป็นเงินอัดฉีดให้กับน้องเทนนิส หรือนางสาวพานิชภักดิ์ วงศ์พัฒนกิจ นักเทควันโดสาววัย 23 ปี ทีมชาติไทย เจ้าของเหรียญทองโอลิมปิก 2020 ถือเป็นเหรียญทองเหรียญแรกของพี่น้องชาวไทยในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก 2020 โตเกียวเกม ที่จัดขึ้นในประเทศญี่ปุ่น นายพงศักดิ์เปิดเผยว่าที่ผ่านมาได้ติดตามการแข่งขันของน้องเทนนิสมาโดยตลอด โดยเฉพาะในคืนวันที่แข่งขันคู่ชิงชนะเลิศกับคู่แข่งสาวคือ นางสาวเอเรียนา เซเรโซ อิเกลเซียส วัย 17 ปี ชาวสเปน จนสามารถคว้าชัยชนะมาครองในช่วง 7 วินาทีสุดท้าย ส่วนตัวได้ตั้งใจไว้ตั้งแต่เริ่มที่จะเตรียมเงินส่วนตัวจำนวน 1 ล้านบาท เพื่อมอบให้กับน้องเทนนิสฮีโร่ชาวไทย ซึ่งเป็นคนสุราษฎร์ธานีและเป็นเหรียญทองแรกของชาวไทย ที่สามารถสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับชาวไทยในช่วงวิกฤตโควิด -19 ได้ทั้งประเทศ นายพงศักดิ์กล่าวต่อว่าเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม ตนจะเดินทางไปจังหวัดภูเก็ต เพื่อไปต้อนรับการกลับมาประเทศไทยที่สนามบินนานาชาติภูเก็ต หลังจากที่น้องเทนนิสกลับมาถึงประเทศไทยแล้ว ต้องกักตัวเป็นเวลา 14 วัน จึงจะสามารถเดินทางกลับบ้านเกิดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีได้ ซึ่งตนตั้งใจที่จะนำเงินส่วนตัวมอบให้กับน้องเทนนิสที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพราะถือว่าเป็นส่วนหนึ่งตัวแทนของชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ได้ไปสร้างชื่อเสียงในระดับโลกและเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในกีฬาทุกชนิด นายพงศักดิ์กล่าวอีกว่านอกจากน้องเทนนิสแล้วยังมีนักกีฬาชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีคนอื่นๆที่สามารถคว้าเหรียญทองโอลิมปิก 2020 มาครองได้ ตนก็เตรียมที่จะมอบเงินรางวัลอัดฉีดจำนวน 1 ล้านบาทให้กับทุกคนด้วย ส่วนของการสนับสนุนเรื่องของการกีฬานั้น ผมในฐานะนายกอบจ.สุราษฎร์ธานี มีโครงการที่จะจัดสร้างศูนย์กีฬาในพื้นที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งได้วางแผนจัดเตรียมที่จะสร้างให้เป็นศูนย์กีฬาที่มีมาตรฐานที่จะสร้างนักกีฬาไปสู่การแข่งขันในระดับโลกต่อไป นายพงศักดิ์กล่าว ขอขอบคุณข่าวสดค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ